สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว โชคหล่นทับ 3 ราศีนี้ หลังวันที่ 22 กุมภาพันธ์เป็นต้นไป คลิปนี้นะคะเป็นคลิปที่จะว่าด้วยดาวศุกร์ย้ายค่ะ ดาวศุกร์ย้ายไปเมื่อวันที่ 22 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะ ซึ่งจะส่งผลให้มีถึง 3 ราศีด้วยกัน ที่จะมีโชคเข้าทันทีค่ะ ดาวศุกร์ให้โชคนะคะ ดาวศุกร์ย้ายได้ตำแหน่งเทวีโชคค่ะ ส่งผลให้ 3 ราศีมีโชคทันที แน่นอนนะคะ เมื่อดวงดาวเคลื่อนย้ายเนี่ย ดวงของคนเราก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปค่ะ และเมื่อดาวศุกร์ย้ายไปนะคะ ราศีไหนบ้างที่จะได้ตำแหน่งเทวีโชค ดวงดีขึ้นค่ะ มาเริ่มกันที่ราศีแรกเลยนะคะ นั่นก็คือท่านที่เกิดในราศีมังกร หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 14 มกราคม ถึงวันที่ 12 กุมภาพันธ์ค่ะ ชาวราศีมังกรนะคะ เรียกได้ว่าเป็นราศีที่เหนื่อยมานานแล้วค่ะ แต่ดาวศุกร์ย้ายมาจะทำให้ดวงชะตาดีขึ้นค่ะ นั่นหมายถึงว่าจะมีโอกาสดีๆ สิ่งใหม่ๆ ช่องทางการทำเงินใหม่ๆเกิดขึ้น แต่แน่นอนนะคะ ยังคงเหนื่อยเหมือนเดิมค่ะ เหนื่อยแล้วปังก็ยังดีใช่ไหมล่ะคะ มาต่อราศีถัดไปเลยค่ะ นั่นก็คือท่านที่เกิดในราศีพฤษภ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 14 พฤษภาคม ถึงวันที่ 13 มิถุนายนนะคะ สำหรับท่านที่เกิดในราศีพฤษภค่ะ ถือได้ว่าเป็นราศีที่ดวงชะตาดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ ยิ่งพอดาวศุกร์ย้ายจะยิ่งส่งกำลังทำให้ชาวราศีพฤษภดวงชะตาดีขึ้นไปอีกขั้นค่ะ ความสำเร็จ ความสมหวัง ความก้าวหน้าจะเรียงแถวเข้ามาในชีวิตอย่างต่อเนื่องแล้วล่ะค่ะ และแล้วก็มาส่งท้ายกันที่ท่านที่เกิดในราศีธนูนะคะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ธันวาคม ถึงวันที่ 13 มกราคมค่ะ ถ้าพูดถึงเรื่องการเงินนะคะ นาทีนี้ก็ต้องยกให้กับชาวราศีธนูไปเลยค่ะ เพราะว่าดวงดีมากๆ มีโอกาสทางการเงินอย่างต่อเนื่อง คิดเงินได้เงิน คิดทองได้ทอง แถมยังมีโอกาสได้โชคลาภอีกด้วยนะคะ มาดูเคล็ดลับเสริมดวงกันหน่อยค่ะ หากคนทั้ง3ราศีนี้นะคะ มีโอกาสไปไหว้ทำบุญถวายพระห่มองค์สักครั้งหนึ่ง จะทำให้ยิ่งปังขึ้นไปอีกละค่ะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดดวง 3 ราศีหลังวันที่ 22 กุมภาพันธ์เป็นต้นไป โชคเข้าทันทีเลยนะคะ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้ค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ